ประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดจังหวัดหนองคาย มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับอาณาจักรล้านช้าง และเหตุการณ์สำคัญในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ การก่อตั้งเมือง 1. ชื่อเดิม พื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของตัวเมืองหนองคายในปัจจุบันเดิมเป็นเพียงหมู่บ้านชื่อ บ้านไผ่ ซึ่งอยู่ในอาณาจักรล้านช้าง และมีความสำคัญในฐานะชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับเวียงจันทน์ 2. สมัยรัตนโกสินทร์ หลังเหตุการณ์กบฏเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ช่วงปีพ.ศ. 2369 ถึง 2370 กองทัพไทย นำโดยเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ได้ปราบกบฏและกวาดต้อนผู้คนมายังฝั่งขวาแม่น้ำโขง 3. การสถาปนาเมืองในปีพ.ศ. 2370 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยก บ้านไผ่ขึ้นเป็นเมืองหนองคาย โดยแต่งตั้งท้าวสุวอธรรมาบุญมา ให้เป็นเจ้าเมืองคนแรก ทรงนามว่า พระปทุมเทวาภิบาล โดยมีการรวมเอาเมืองเล็กๆ บริเวณใกล้เคียง เช่น เมืองพานพร้าวปะโค และเวียงคุกเข้ามาอยู่ในการปกครองด้วย ที่มาของชื่อหนองคาย ชื่อหนองคาย สันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่า หนองค่าย ซึ่งหมายถึง หนองน้ำบริเวณที่ตั้งของค่ายทหาร ที่เป็นที่ตั้งของค่ายทหารที่ใช้ในการปราบปรามกบฏในอดีต ชื่อ หนองคาย ถูกเรียกอย่างเป็นทางการมากขึ้นในช่วงรัชกาลที่ 5 เหตุการณ์สำคัญต่อมา สงครามปราบฮ่อ หนองคายเป็นสมรภูมิสำคัญในการปราบปรามกบฏฮ่อถึงสองครั้ง พ.ศ. 2387 และ พ.ศ. 2428 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดวีรกรรมและอนุสาวรีย์ปราบฮ่ออันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด การยกฐานะเป็นจังหวัดในสมัยรัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2458 ได้มีการยกเลิกระบบเจ้าเมือง และสถาปนาเมืองหนองคายขึ้นเป็นเมือง และต่อมาในปี พ.ศ. 2459 จึงเปลี่ยนคำเรียกเป็นจังหวัดหนองคายจนถึงปัจจุบัน จังหวัดหนองคายจึงเป็นเมืองที่มีจุดกำเนิดจากการตั้งขึ้นใหม่ เพื่อดูแลควบคุมหัวเมืองลาวภายหลังสงคราม โดยมีบทบาทสำคัญเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์และการปกครองในภาคอีสานตอนบนตลอดมา